และแล้วก็เดินมาถึงเทศกาลที่เราชอบที่สุดแห่งปีนั่นก็คือเทศกาลคริสต์มาส ปีที่แล้วทำห้องเช่าใน shelf รูปหิมะ ปีก่อนนู้นเคยทำบ้านในต้นคริสต์มาสแบบแนวนอนสำหรับปีนี้เราก็เลยอยากจะสร้างบ้านในต้นคริสต์มาสเหมือนเดิม แต่จะเป็นบ้านบนต้นคริสต์มาสแนวตั้ง สร้างกรอบสี่เหลี่ยมขนาดแปดคูณแปดขึ้นมาสองชั้นนะคะ ชั้นที่สองเนี่ยเราจะยืดออกไปข้างๆให้มันเยอะนิดนึง หลังจากนั้นเราจะนำหลังคาตัวนี้ค่ะ half gable roof เราจะทำเป็นเหมือนต้นคริสต์มาสที่ตั้งตระหง่านอยู่คุณผู้ชมจะนึกออกไหมคะ เป็นเหมือนแบบว่ากิ่งสามเหลี่ยมของต้นคริสต์มาสชั้นล่างอะ่ะ ขอปรับชั้นล่างสุดเนี่ยให้เป็นผนังระดับสูงระดับสองก็แล้วกันนะคะ แล้วก็ชั้นที่สองก็ปรับแบบสูงระดับสองเหมือนกัน หลังจากนั้นเราจะเอาหลังคาตัวนี้ขึ้นมาให้มันพอดีกับขอบของ shelf ด้านบนแบบนี้ ต่อไปเราจะ copy ห้องที่ชั้นสองนะคะ ขึ้นไปแปะไว้ที่ชั้นสาม แล้วเราก็ค่อยๆ หด shelf เราเข้ามา กี่ tile ไม่รู้ต้องทำการทดลองนะคะว่าเท่าไหนสวยก็หลังคาแล้วก็แปะลงไป คิดว่าแบบนี้ก็น่าจะได้นะ ชั้นนี้ก็อาจจะสูงระดับสองด้วยก็แล้วกันหดทั้งสองข้างเนี่ยให้มันเท่ากันนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ก๊อปหลังคาทีเดียวได้ แต่หลังคาอาจจะต้องกด shift ค้างไว้เนาะเพื่อที่จะหด eave ตรงนี้เขาลงมาแบบนี้ ชั้นบนตรงนี้ก็หดลงมาด้วยค่ะ ขึ้นไปที่ชั้นสี่เป็นชั้นสุดท้ายของ shelf นี้เนาะเราก็จะทำเหมือนเดิมเลย หดด้านข้างสองข้างเนี้ยเข้ามาอย่างละสอง tile ก๊อปปี้หลังคาแล้วก็แปะลงไป ถ้าชั้นบนสุดเราเป็นผนังระดับเตี้ยสุด แล้วเราปรับหลังคาให้มันมาพอดีกับผนังตรงนี้ใช่ไหมคะเอ่อทีเนี้ยชั้นบนที่สุดเลย เราจะก๊อปปี้ตัวเดิมหลังคาตัวเดิมเนอะเอามาแปะไว้ โอ้ปัญหาเกิดแล้วค่ะ ถ้าหลังคาสองข้างไม่เท่ากันน่ะ มันจะทำสามเหลี่ยมไม่ได้ค่ะทุกคน งั้นเราลองกระดึบหลังคาตรงนี้เข้ามาหนึ่ง tile กระดึบหลังคาตรงนี้เข้ามาอีกหนึ่ง tile หด shelf ให้เล็กลงมาแบบนี้ อุ้ยเป็นต้นคริสต์มาสแบบอุ้มๆประหลาดมากอะชั้นที่สี่เนี่ยอาจจะต้องผนังสูงแบบ medium wall ด้วย แล้วลองเอาหลังคาตัวเนี้ยขึ้นไปให้เท่ากับหลังคาด้านบน ก็ไม่ได้เห็นปะ เพราะว่ากิ่งก้านใบของต้นคริสต์มาสควรจะออกมาอีกหนึ่ง tile แบบนี้ ขอทุบหลังคาด้านบนออกก่อนเลย แล้วก็เรามาปรับหลังคา piece นี้กันว่า ถ้ามันพอดีแบบนี้มันจะสวยไหมนะ แล้วถ้าชั้นบนเราหด eave ขึ้นไป มันก็จะไม่ต่อเนื่องกัน อุ๊ย คิดอะไรออกรู้ปะ แล้วถ้าเราดึงออกมาแบบนี้ เพื่อที่ด้านบนเนี่ยจะได้เป็นต้นคริสต์มาสอีกชั้นหนึ่งแบบนี้ ว้าย น่ารักไหมทุกคน เราจะรู้ได้ก็ต่อเมื่อเรานำหลังคานะคะ มาแปะไว้ให้มันเท่ากันทั้งสองด้าน แล้วความจริงก็จะปรากฏน่ารักนะ แต่แบบนี้คือเด้งดึงตึงๆย่อนๆ แล้วเหมือน map จะเล็กไปนะคะ เดี๋ยวเราจะ save shelf เนี่ยเข้า library ของเราก่อน กดจุด สาม จุดด้านบนออกมาที่ manage world นะคะ อาจจะต้องเปลี่ยน map กันนิดหน่อย คือเราอยากสร้างใน map มะหมามะแมวอะทุกคนมันน่ารักอะเออ ถ้าสร้างบนเกาะนี้จะสวยไหมคะ แปลว่าเราอาจจะต้องนำคนในบ้านหลังนี้ออกไปก่อนเนาะ แล้วก็จะทำการย้ายบ้านคุณหมีหมีค่ะ move out แล้วก็ เข้ามาในบ้านหลังนี้ bulldoze เขาทิ้งไปติ๊กถูกมาถึงแล้วเข้าไปในโหมดสร้าง เข้าไปใน shelf ที่เราเพิ่งสร้างเมื่อกี้เนาะใน library ของเรา ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำการตีผนังตรงกลาง เพื่อที่จะแบ่งครึ่ง shelf นี้อีกหนึ่งที หลังจากแบ่งครึ่งนะคะหิมะถาโถมแบบนี้เราทำอะไรไม่ได้เลยค่ะฟิลเตอร์ภาคเสริม season นะคะเราค่อยๆไหลลงมาเรื่อยๆ จนเจอกับตัวนี้ค่ะ ด็อกเตอร์ June's Weather Control Device เอาเขามาตั้งไว้ในล็อตของเราก่อน ให้ซิมของเรามากดที่เครื่องนี้นะคะ Change current weather ก็คือเปลี่ยนสภาพอากาศปัจจุบัน เราจะทำให้เป็น hot ก่อนเลย อย่างน้อยหิมะมันจะได้ละลายค่ะ เราจะได้ตกแต่งสถานที่นี้ได้อย่างสวยสดงดงาม อาจจะต้องเลือกเป็น heat wave ค่ะ เห็นไหมหิมะมันจะค่อยๆละลายออกไป เอาแค่นี้พอเอาแค่นี้พอ กลับเข้าไปยังโหมดสร้างกันได้ค่ะ ที่เราแบ่งครึ่ง shelf ไว้ เพราะว่าเราอยากจะทำให้ shelf ด้านหนึ่งของเราเป็นสีแดงแบบนี้ และ shelf อีกข้างของเราเป็นสีเขียวแบบนี้เลยค่ะ หลังคาด้านหนึ่งก็จะเป็นสีแดงแบบนี้ อีกด้านก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้ โอ้โห แล้วล็อตนี้นะ แดดลงข้างหลังบ้านอะคือถ้าสร้างจากฝั่งเนี้ยน่าจะสวยกว่า อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยกลับด้านบ้านก็ได้เนาะ ทางเข้าบ้านนะคะ เราจะเอามาเข้าข้างๆแบบนี้ แล้วก็จะวาด porch ออกมา ฝั่งหนึ่งสีเขียว ฝั่งหนึ่งสีแดง พื้นระเบียงฝั่งสีเขียวเนี่ยเราจะใช้เป็นสีเข้มๆตัวนี้จาก Cottage Living ประตูจะใช้สีน้ำตาลตัวนี้จาก Cottage Living เหมือนกัน ต้นคริสต์มาสที่ระเบียงนะคะ เราจะใช้ตัวนี้เลยสีเขียวๆ ต้นคริสต์มาสเนี่ยมากับภาคเสริม season นะคะนำที่ตกแต่งผนังเอามาแปะไว้ข้างๆแบบนี้ wreath ที่เราจะใช้เนี่ยก็จะใช้จากของภาคเสริม season นะคะ เน้นเป็นสีเขียวๆเข้าไว้อาจจะขยายขึ้นมานิดนึง ตุ๊กตา snowman ด้านหน้าบ้าน nutcracker อีกสักตัวไว้ทางเข้าบ้านตรงนี้เลยค่ะ มีที่หยิบร่มกองของขวัญสักกองหนึ่งตู้เก็บของด้านหน้าบ้านนะคะ ขยับร่มออกมาจัดระเบียบให้ดี ตกแต่งด้านหน้าบ้านให้ดู festive เฟสใจในธีมสีเขียวๆนะคะ มีพรม gnome เล็กๆ ตรงนี้ที่ปลดล็อกจากอีเวนต์แจกฟรีด้วยนะเป็นอีเวนต์ holiday ของ The Sims ค่ะ เอากล่องของขวัญป้ายต่างๆ มาแปะไว้ มีไฟห้อยลงมาจากเพดาน มีกวางเรนเดียร์ มีหญ้ามีเทียนเพิ่มความ aromatherapy เดินเข้ามาด้านในบ้านฝั่งสีเขียวนะคะ ก็จะเจอกับโซน foyer เราอยากจะใช้พื้นไม้ตัวนี้มากๆเลยค่ะ ของ Jungle Adventure Wallpaper เราจะใช้สีเขียวตัวนี้จากของ Life and Death ราวบันไดจาก Cottage Living แล้วก็บันไดของ Cottage Living นะคะ ใส่โซฟาของ Growing Together ลงไป พรมก็จะใช้จากของ Growing Together นะคะ แต่จะย่อขนาดเข้าลงแบบนี้ โต๊ะไม้จากของ Cats and Dog ผ้าม่านเราจะใช้เป็นผ้าม่านสีเขียวอ่อนตัวนี้นะคะ แปะไปเลยฝั่งหนึ่ง เราอยากจะมโนว่าเป็นผ้าม่านที่เหมือนแบบว่ารูดไปอีกฝั่งอะเดี๋ยวนะทำไมสีรางม่านมันไม่เท่ากันนะหรือว่ามันบักแสงคะ เอ๊ะ บักแสงเหรอคะ น่าจะบักแสงนะคะ ด้านนอกมีต้นคริสต์มาสไปแล้ว ด้านในบ้านใต้บันไดตรงนี้ เราก็จะใส่ต้นคริสต์มาสไปให้เขาอีกนะคะ หันดาวให้มันออกมาดีๆแบบนี้ มี snowman ตกแต่งข้างๆสักตัวนำตัวตกแต่งผนังตัวเดิมเลยนะคะ ที่เราไว้ห้อยด้านนอกเนี่ยกับ garland เอามาแปะด้านในด้วยให้มันดู festive เฟสใจ ภาคเสริม season เนี่ยเขาจะมีตัวห้อยลงมาจากเพดาน ที่มันดู festive เฟสใจขนาดนี้น่ารักม มากๆ เราจะเลือกเป็นสีเขียวๆเหลืองๆตัวนี้นะคะ เปิด grid ขึ้นมานะ เพราะว่าเราอยากจะทำให้มันต่อเนื่องกันเป็นสี่เหลี่ยมๆแบบนี้ แปะเพดานได้สี่เหลี่ยมๆแบบนี้เสร็จแล้วปุ๊บเราจะหาไฟสวยๆสักดวง ไฟห้อยอันนี้ก็สวยนะของ Paranormal เอามาแปะไปตรงกลางเลยนะคะ ตกแต่งโซน foyer โฟใจของบ้านหลังสีเขียวเสร็จแล้วนะคะ เราว่าหลังเนี้ยเราอยากจะทำให้มันออกแบบ cottage คอใจ cozy โคใจอะไรแบบนี้ เอาพวกเทียนต่างๆ มารายล้อม มี coat rack แล้วก็ที่ปรับอุณหภูมิให้กับบ้านหลังนี้ เติมตุ๊กตุนตุ๊กตากระจกนะคะ แล้วก็ของขวัญไว้ใต้บันได และนี่ก็คือชั้นล่างสุดของฝั่งสีเขียวนะคะ ตัดภาพมาดูทางฝั่งสีแดงบ้าง พื้นตรงระเบียงเนี่ยเราจะใช้พื้นเหนียวเท้าตัวนี้จากของ Get Famous ประตูสีดำของ Eco ต้นคริสต์มาสแบบโมเดิร์นโมใจสีดำแดง เพราะว่าฝั่งเนี้ยเราอยากจะทำให้มันเป็นสไตล์โมเดิร์นนั่นเอง snowman สีแดงน่ารักมากทุกคน เอามาไว้ด้านหน้าบ้านเลยนะคะ ลูกโป่งแดงๆ ไว้สองข้างด้านต้นคริสต์มาส High School Years มีซุ้มลูกโป่งสีดำแดงตัวนี้ค่ะ แล้วเราจะไม่เอาเหรอคะ เอาสิคะ แล้วเดี๋ยวเราจะขยับซุ้มลูกโป่งสีแดงอันนี้มาไว้ทางด้านหน้าบ้านละกัน เพราะว่าอยากได้ไปหมดเลย เพราะฉะนั้น snowman หนูเข้าไปอยู่กับต้นคริสต์มาสด้านหลังนะลูก เติมกล่องของขวัญติดไฟเพดาน เติมพรมลามะ เพียงเท่านี้เราว่าระเบียงตรงนี้ก็น่าจะพอแล้วเนาะ เพราะว่าอยากจะทำให้มันดูโมเดิร์นขึ้นมา พื้นด้านในบ้านเราจะใช้สีดำปิดปีแบบนี้เลยนะคะ จากของ Life and Death บันไดกับราวบันไดเราจะใช้ของ Spa Day Wallpaper สีดำตัวนี้เลยค่ะ Modern Lux Kit ด้านในบ้านแปะ wreath ที่ดูโมเดิร์นโมใจ สีดำแดงลงไปแบบนี้ผ้าห้อยก็ก๊อปจากด้านนอกเอามาเชื่อมต่อไปทางด้านในก๊อปของตกแต่งจากด้านนอก เอามาขยายนะคะ แล้วก็แปะไว้ด้านนอกด้านในมันจะได้คือกัน โซฟาชั้นล่างเนี่ยเราจะใช้ตัวนี้นะจาก Perfect Patio แล้วก็จะใช้โต๊ะตัวนี้จากของ City Living ค่ะ มันจะมีไฟออกมาด้วยผ้าม่านสีแดงตัวนี้เลยค่ะ จากของ My Wedding Story แต่เราอยากได้รางม่านสีดำนะคะ ก็จะเอาจากของ Desert Lux Kit มาขยายขึ้นมา แล้วก็แปะไปข้างบนแบบนี้ พรมจะใช้สีดำของ High School Years ตัวนี้เอามาขยายนะคะ ที่มาเป็นครึ่งวงกลม แล้วก็เอามาแปะลงไปตรงกลางแบบนี้เลย ต้นคริสต์มาสต้นเล็กด้านในก็จะใช้สีเขียวๆแดงๆเนาะ layout ต่างๆของบ้านเนี่ยเราจะทำให้มันเหมือนกันเลยนะคะ ให้ทำคู่กันไป แต่ที่จะเปลี่ยนก็คือสไตล์การแต่งบ้านแค่นั้นเลย ฝั่งความโมเดิร์นมินิมอลสีดำขาว แล้วก็เน้นแดงเป็นธีมหลักเลยนะคะ อยากรู้เหมือนกันว่าจะออกมาไปในทิศทางไหนสำหรับชั้นที่สองเนี่ยเราได้แบ่ง floor plans ไว้เรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราขอทำฝั่งโมเดิร์นก่อนก็แล้วกัน ด้านหลังตรงนี้จะเป็นห้องครัวเนาะแล้วก็เคาน์เตอร์ที่เราจะใช้สีแดงตัวนี้เลยค่ะจาก Life and Death ตัว upper cabinet ขึ้นไปด้านบนแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยเอาเคาน์เตอร์เข้ามาซ้อนแบบนี้ทุบเคาน์เตอร์อันนี้ทิ้ง เปลี่ยนเป็นตู้เย็นสีแดงที่เข้าเซตกันอืมหรือว่า floor plans เราจะเอาตู้มาไว้ด้านซ้ายสุดแบบนี้ แล้วก็ ฝั่งนี้จะเป็นตู้เย็น ด้านข้างตู้เย็นเนี่ยก็จะเป็นก๊อกล้างจาน เว้นหนึ่งเคาน์เตอร์นะคะ แล้วก็อีกเคาน์เตอร์หนึ่งจะขายทิ้ง เอาเตาสีแดงมาใส่เลยจ้า อยากจะติด glam ค่ะ เอาหน้าต่างตัวนี้ของภาคเสริม Vintage Glamour นะคะ เอามาติดไว้เป็นฉากหลังของห้องครัวแบบนี้เลย เราจะเหลือหนึ่งเคาน์เตอร์ไว้ทำกับข้าวเนาะ อีกเคาน์เตอร์หนึ่งเราจะตกแต่ง และของที่เราจะใช้ตกแต่งนะคะ ฟิลเตอร์ภาคเสริม Life and Death ได้เลยจ้ะ มันแบบไว้มันใช่อ่ะ มันดี มัน modern มัน luxu ถูกใจมีมีมาก ภาคเสริมนี้สร้างบ้านสนุกมาก อยากจะเติมหนังสือทำอาหารนะคะ จากของ Home Chef Puzzle เข้าไปให้ด้วยนี่มันจะได้ดูบ้าน Live Thin ค่ะ เขาอาจจะดูสูตรทำกับข้าวที่ทำเมนูคริสต์มาสสักเมนูหนึ่งอยู่ก็ได้ พื้นสีดำของ Life and Death Wallpaper เราจะใช้สีดำตัวนี้จาก Dine Out ประตูจาก Eco Lifestyle จากชั้นล่างขึ้นมาชั้น สองปุ๊บ ก็อาจจะมี console table ตัวนี้สีแดงๆนะคะ เป็นไม้แดงๆจากของ Spa Day สวยมาก รูปถ่าย Modern Lux หนึ่งรูป แจกันจาก Modern Lux หนึ่งอัน กระเป๋าสีดำๆทองๆหนึ่งอัน พอเลยค่ะ สวยเลยค่ะ น้อยๆ หันหลังกลับมาผนังตรงนี้มันจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลย นอกจากโซนทีวี ทีวีที่เราจะเลือกนะคะ เป็นตัวปลดล็อกจาก Cozy Celebration Events ตัวนี้ เป็นทีวีแสงเหนือค่ะ สวยมาก ใต้ทีวีเราจะเอารางม่านของ Desert Lux Kit นะคะ เอามาแปะไว้แบบนี้ พรมสีแดงดำจาก Moschino เอามาย่อขนาดลงหาวางไว้หน้าหน้าทีวี แน่นอนว่าโต๊ะตรงกลางก็จะต้องจากของ Moschino เหมือนกัน แต่โต๊ะเนี่ยมิมิอยากจะเล่นเป็นสีดำไปเลยค่ะ โซฟาสีดำตัวนี้จากของ Moschino พุฟกลมๆเล็กๆจาก High School Years ต้นไม้แห้งหน้าทีวีจาก Industrial Loft Kit ตกแต่งห้องรับแขกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เน้นเป็นสีดำ สีแดงแล้วก็สีขาว มีหนังสือหน้าทีวี มีที่เล่นแผ่นเสียง ของตกแต่งกระปุกกระปิกนิดหน่อย เอาไฟที่แปะผนังนะคะ มาซ่อนไว้ด้านใต้ แล้วก็เอามาแปะไว้ด้านบนตรงนี้ เติมเสาเข้าไปด้วยค่ะ เรามาดูโซนรับประทานอาหารกันบ้างนะคะ เราสร้างห้องครัวโดยที่เราไม่ได้คิดไว้เลยว่า คุณมิจะทานข้าวตรงไหนคะ <laughs> อ่าแป๊บนึงนะ เราอาจจะต้องโละห้องครัวให้มันสามารถใช้งานได้ เราก็ทานข้าวได้ ขยับของตกแต่งเข้าไปด้านในสุดแบบนี้ เอาเคาน์เตอร์เข้าไปด้านใน ขยับทุกอย่างอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ แล้วก็เอาตู้เย็นมาแปะไว้ตรงนี้ ขยับ upper cabinet ทุกอย่างเลย ปรับพื้นที่ห้องครัวนะคะ ให้มันดูเล็กกว่าเดิมนิดนึง เพื่อที่โซนบริเวณตรงนี้จะได้ใส่เป็นที่นั่งทานข้าวได้ค่ะ โต๊ะ Marble Base Game ไหมแล้วก็เก้าอี้ตัวนี้จากของ Get Together เราว่ามันก็ไม่แย่นะ แต่เคาน์เตอร์ตรงนี้มันเหมือนมันมันหายไปอะทุกคน หรือว่าเราจะเอาเคาน์เตอร์เข้ามุมด้านข้างๆ แบบนี้ดีคะ เอามาแปะไว้ เราคิดว่าจิมน่าจะเดินได้นะ และฝั่งข้างๆตู้เย็นตรงนี้เราก็จะได้ใส่ขยะกับกระถางต้นไม้สักต้น ตกแต่งโซนทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาไฟมาลงเอารูปภาพมาแปะ แล้วก็เอาของตกแต่งผนังที่ดู festive fest ใจ เอามาประดับนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเลยค่ะ แล้วก็มิมีเนี่ยได้ไปสร้างห้องน้ำมาเรียบร้อยแล้วเนาะ จะใช้ธีมสีแดงสีดำ พื้น marble สีแดงตัวนี้จากของ Love Struck นะคะ เอามาเล่นกับผลิตภัณฑ์ในห้องน้ำของ Spa Day มีที่แปะผนังจากของ Season รูปภาพสวยๆจากของ Cozy Kit เสร็จไปที่เรียบร้อยสำหรับฝั่ง modern สีแดง เรา move มาทำฝั่ง cozy โคใจ cottage คอใจสีเขียวๆกันบ้าง พื้นใช้ตัวเดิมกับด้านล่างเลยค่ะจาก Jungle Adventure Wallpaper ชั้น สอง นะคะ เราจะใช้จากของ Basement Treasure ตัวนี้สีเขียวๆ ดูชื้นๆ ประตูห้องน้ำแบบมีผ้าม่านปิดตรงนี้ด้วยน่ารักมากของ Nifty Knitting นะคะ ห้องครัวแบบ Cottage ก็จะต้องใช้เคาน์เตอร์จาก Cottage Living แน่นอน เขาจะมีอ่างล้างมือที่เข้าเซตกันแบบนี้ เราก็จะเอาหันเข้าไปเลย เตาทำกับข้าวเนี่ย เราอยากจะใช้ของ Parenthood ตัวนี้ค่ะสีเขียวตู้เย็นสีเขียวตัวนี้จาก Cottage Living น่ารัก Upper Cabinet ก็ต้องของ Cottage Living ค่ะ แต่เราจะใช้ piece ที่มีความแตกต่างกันเยอะนิดนึง ออกมาหน้าตาแบบนี้เลยไปหา hood ดูดควัน จะใช้เป็นตัวนี้นะคะของ Base Game เขา up swatch ขึ้นมาใหม่ น่ารักดีดูสนิมเครอะๆ Wallpaper ด้านหลังเราจะเปลี่ยนเป็น tile ตัวนี้จากของ Home Chef Hustle ตกแต่งด้านในห้องครัวนะคะ ด้วยแท็กคริสต์มาสอะไรแบบนี้ อีกฝั่งหนึ่งก็จะมีกระทะแปะไว้แบบนี้ มีถาดคัพเค้กอยู่บริเวณนี้ด้วยค่ะ เหมือนแบบเพิ่งอบขนมมาใหม่ๆ แล้วก็จะมีถาดโกโก้ไว้บริเวณด้านนี้ น่ารักมาก ขยะสักอันนึง Cottage Living เขามีตู้โชว์จานอะไรแบบนี้เราว่ามันเข้ามากเลยอะที่จะเอามาวางไว้ในห้องครัว แล้วก็ขยะอาจจะเอามาวางไว้ด้านข้างเคาน์เตอร์ตรงนี้เนาะ อยากจะมีเตาผิงหินหินแบบนี้ด้วยค่ะ แล้วก็เปลี่ยนสีด้านหลังตรงนี้ให้เป็นหินแบบนี้น่ารักมากเสาสีน้ำตาลจาก Cottage Living แน่นอนว่ามันต้องมีทีวีอะเนาะ แต่ทีเนี้ยมันจะทำไม่ได้ถ้ามันยังมีผนังเต็มอยู่ด้านหลังนะคะ เราก็จะทุบออกจับทีวี ถ้ามันยัง snap กันอยู่แบบนี้ก็จะต้องทุบผนังออกให้หมดเลย โอ้ติดบันไดด้วยค่ะ เพราะว่าบันไดก็มีผนังเนาะ งั้นเราโยกบันไดออกไปก่อน เอาเตาผิงกลับขึ้นมาวาง หยิบทีวีนะคะ กลับขึ้นมาหมุนให้ถูกด้าน แล้วก็ค่อยๆ กด Ctrl เก้า ขึ้นมาแบบนี้ กดปุ่ม Alt นะคะ เพื่อที่เราจะได้ขยับเข้าอย่างอิสระ แล้วก็จะทำการฝังทีวีตัวนี้เข้าไปในเตาเผาแบบนี้เลยนำบันไดมาจับเข้าที่ ตีผนังเต็มขึ้นมาแบบนี้ ทาสีผนังลงไป โซฟาที่ดู cozy ไม่มีอะไรชนะตัวนี้แล้วค่ะ Book Nook พรมสีเขียวที่เราจะใช้ตัวนี้นะคะ จากของ Life and Death เอามาย่อลงแล้วแปะไว้หน้าเตาผิง เรารู้นะว่าพรมหน้าเตาผิงเนี่ยมันมีความเสี่ยงที่จะเกิดเพลิงไหม้แต่มันสวยค่ะ โต๊ะ Coffee Table เนี่ยเราจะใช้เป็นตัวนี้นะคะ จากของ Growing Together แต่ว่าจะใช้เป็นสีน้ำตาลน้ำตาลแบบนี้ ข้างเตาเผาก็ควรจะต้องมี Fire to ต้นไม้สวยๆ สักอันหนึ่งตกแต่งให้ดู festive fest ใจ เติมเชิญเทียนเพิ่มความ cozy โต๊ะทานข้าวที่มีผ้าปูตัวนี้นะคะของ Cozy Bistro เก้าอี้ตัวนี้เราใช้จากของ Cats and Dog นะคะ มันน่ารักมากอ่ะ มันมีเบาะนั่งด้วยอ่ะ แปะเทียนไปตรงกลางโต๊ะพรมกลมๆด้านใต้นะคะ เราจะใช้เป็นพรมแบบสานๆตัวนี้ขยับโต๊ะให้มันอยู่ตรงกลาง ตกแต่งโซน living space kitchen dining ของบ้านหลังสีเขียวเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนค่ะมัน cozy โคใจมาก ห้องน้ำเราก็ทำเป็นแบบธรรมดาธรรมดาเนาะ เน้นตัวตกแต่งผนังเข้าว่าค่ะ ให้มันดู festive fest ใจเอากองผ้าอะไรพวกเนี้ยมาวางให้มันดู cozy มี ottoman แล้วก็เครื่องเล่นแผ่นเสียงบริเวณด้านนี้ ชอบมาก cottage คอใจ cozy สุ บๆ ในส่วนของ floor plan ชั้น สาม เนี่ยก็จะมีห้องนอนใหญ่ๆ หนึ่ง ห้องนะคะ ห้องน้ำแบบ ensuite หนึ่ง ห้อง และทางขึ้นไปสู่ชั้นที่ สี่ เราทำเป็น ladder ธรรมดาเลยเนาะเพราะว่าที่มันไม่พอจริงๆค่ะ landing area พื้นเราจะใช้ตัวเดิมนะคะ ผนังที่ใช้จะใช้เป็นสีนี้ค่ะของ base game ประตูเราจะใช้จากของภาคเสริม season นะคะ มันน่ารักมากแล้วมัน cottage คอใจมาก ตู้เก็บผ้าสีเขียวๆ หน้าห้องนอนของ Nifty Knitting ผนังตรงนี้เราอยากจะเอารูปภาพนะคะ มาเรียงกันแบบยุบยิบเลย มีอันเล็กๆ อันนี้จาก Cottage Living ภาพถ่ายเล็กๆ ตกแต่งผนังจาก Cozy Celebration ต้นไม้แปะผนัง แล้วก็โคมไฟแปะผนังสวยๆ จัดเรียงรูปภาพบนผนังให้ดีนะคะ เอาโคมไฟมาเติมเนาะมีต้นไม้ตามมุมห้อง กล่องเก็บของ พรมด้านหน้าทางเข้าห้องนอนแค่นี้ landing area ก็เสร็จแล้วค่ะ ในห้องนอนเราอยากจะใส่เป็นพรมให้เขามาก wallpaper เราจะใช้สีเขียวตารางตัวนี้ของ base game เตียงนอนของ Horse Ranch ผ้าม่านเราจะใช้ของ Cats and Dogs สีน้ำตาลเขียวตัวนี้โต๊ะหัวเตียงก็ต้อง Horse Ranch ค่ะ น่ารักสุดๆ ทำการกระดึบเตียงเข้ามาชิดด้านขวาอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็เอาโคมไฟจาก Season มาวางไว้ ตู้เสื้อผ้าตรงมุมห้องฝั่งคันนี้ของ Cottage Living เนี่ยเขาก็จะมีตู้เสื้อผ้าที่มีกระจกแบบนี้ด้วยมันเข้าไว้เข้าธีมกันค่ะ เอามาโปะไว้เลย ต่อให้พื้นของเราจะเป็นพรมแล้ว เราก็จะใส่พรมสีน้ำตาลแบบนี้ลงไปใต้เตียงอีกค่ะ จาก Life and Day เติมเตาผิงเพิ่มความ cozy ตกแต่งห้องนอนสุด cozy โคใจธีมสีเขียวๆเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน บริเวณริมหน้าต่างเนี่ยเราเอาพวกถัก knitting หรือว่าถักโครเชต์อะไรอย่างเงี้ยเราเอามาวางกองไว้ให้เป็น skill building ของเขามีเก้าอี้โยกหน้าเตาผิง ตกแต่งด้วยรูปภาพโคมไฟแล้วก็เจ้าไก่กระตากหันกลับมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็มีการตกแต่งผนังตามจุดต่างๆ เอาหนังสือมาวางไว้บน shelf มีที่ตกแต่งผนังให้ดู festive อยู่บนผนังด้วย ในส่วนของห้องน้ำเนี่ยเราจะใช้พื้นแล้วก็ผนังตัวเดียวกับชั้นล่างเลย อ่างล้างมือจากของ Parenthood ชักโครกจากของ Cats and Dog อ่างอาบน้ำจากของ Cats and Dog และนี่ก็คือห้องน้ำลงจบของ Ensuite Bathroom สำหรับบ้านธีมคริสต์มาสสีเขียวๆ พยายามจะทำให้มัน cozy ด้วยการตกแต่งต้นไม้ shelf ต่างๆ ที่มันมีความต้นไม้มีผ้ามีการสานของไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะได้ช่วยให้บ้านหลังนี้ cozy ยิ่งขึ้น ฝั่งสีแดง modern โมใจเนี่ยเราจะใช้วอลเปเปอร์สานต่อมาจากด้านล่างแบบนี้ ประตูสีดำจาก Dream Home Decorator เหมือนเดิม ตัว ladder เราจะเปลี่ยนให้เป็นสีดำแล้วก็มีความเป็น metal ตรงที่มันเหยียบขึ้นไปแบบนี้เลยนะคะ โต๊ะ marble สีดำสนิทด้านหน้าห้องนอน รูปภาพเก๋ๆสักรูปหนึ่งต้นไม้สีแดงที่มุมห้อง เบาๆ ง่ายๆ ดำๆ แดงๆ ค่ะกับ landing area บ้าน modern แค่เอากล่องของขวัญมาวางไว้ข้างๆ กระถางต้นไม้ ติด wreath ติดตัวตกแต่งผนังก็ดู festive เฟสใจแล้วค่ะ บ้าน cottage เราใช้พรมไปแล้ว บ้านหลังนี้เราก็อยากจะใช้พรมด้วย แต่จะใช้พรมเป็นสีดำตัวนี้ของ Dine Out Wallpaper จะใช้จาก Moschino ค่ะ modern มาก เตียงนอนสีแดงดำตัวนี้จากของ Get Famous โต๊ะข้างหัวเตียงก็จะใช้สีดำแดงตัวนี้จากของ Get Famous เหมือนกัน ประเด็นเลยคือโต๊ะใหญ่มาก เราอาจจะต้องขยับเตียงแบบกระดึบกระดึบนิดหนึ่งผ้าม่านสีแดงแป๊ดตัวนี้จาก My Wedding Story แต่อยากได้รางม่านสีดำค่ะ เราจะนำรางม่านจากของ Desert Lux เนี่ยมาขยายนะคะ แล้วก็เอามาแปะไว้ด้านบนแบบนี้โคมไฟหัวเตียงจาก Vintage Glamour หรูสุดๆ ราวเปลี่ยนเสื้อผ้าจาก Moschino มุมห้องฝั่งนี้นะคะ เราจะใช้เป็นโต๊ะแต่งหน้าจากของ Modern Lux เก้าอี้แต่งหน้านุ่มสบายตรุสจาก Dream Home ฝั่ง Modern โมใจ สีดำแดงนะคะ ในธีมคริสต์มาสตกแต่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วไฟห้อยย้อยลงมาจากเพดานเนี่ยเราใช้ของ Modern Lux Kit เอามาย่อขนาดแล้วก็มาทำซ้อนกันนะคะ จะได้ประติมากรรมไฟอะไรใหม่ๆเนอะด้านหน้าห้องบริเวณตรงนี้ เราก็เอาไฟจากของ Fitness Stuff Pack ค่ะ มันจะเป็นไฟหน้าตาแบบนี้ เราจะเอาเขามาประกอบกัน มันก็จะออกมาแบบอย่างที่คุณผู้ชมเห็นกันเลยเนาะแล้วก็จะมี shelf ที่ ดี ไอ วาย จากรางม่าน เอาตัวตุ้มตุ้ยมาตกแต่งมีnutcracker แล้วก็มีเทียนมีกล่องของขวัญให้ดูfestive ในส่วนของ ensuite bathroom นะคะ เราก็จะใช้พื้นพรมแล้วก็ผนังเนี่ยให้มันเหมือนกับชั้นล่าง sink จาก Spa Day เราจะทำมาเป็น his and her sink กระจกเราก็จะใช้ตัวนี้ค่ะจากของ Spa Day shift เขาขึ้นมานะคะแล้วค่อยๆกด Control เก้า เอามาต่อเขาให้เป็นกระจกบานใหญ่แบบนี้ชักโครกเจ้าเก่าเจ้าเดิม Spa Day จ้ะปรับ layout ห้องน้ำนะคะ ให้มี shower box ของ Life and Death เข้ามาเพราะว่ามันมี marble สีแดง เติมต้นไผ่รูปภาพแล้วก็ของตกแต่งผนังไปค่ะเสร็จกันไปอีกหนึ่งชั้นนะคะ กับบ้านต้นคริสต์มาสที่เป็นในธีมสีเขียวแบบ cottage แล้วก็สีแดงแบบ modern ขึ้นมาดูที่ชั้นสุดท้ายกันค่ะ เราจะเริ่มทำจากฝั่ง modern ก่อนพื้น Life and Death ตัวเดิมเท่านั้นค่ะวอลเปเปอร์ด้านบนเราจะใช้เป็นผนังเก็บเสียงตัวนี้จากของ Get Famous เราอยากจะเนรมิตห้องด้านบนตรงเนี้ยค่ะ ให้เป็นห้องกิจกรรมที่เสริมสร้างทักษะต่างๆ อาจจะมีลู่วิ่งหนึ่งอัน แล้วก็โต๊ะนวดอีกสักอันหนึ่งค่ะ น่าสนใจค่ะ ดู relax ดี เอาไฟอโรมาทรพีของ Spa Day อันนี้มากั้นพื้นที่ ตกแต่งตรงนี้ด้วยที่ยกลูกเหล็กนะคะ จากของ Love Struck น่ารักมาก เสื่อสปาสักอันนึงจากของ Everyday Clutter แล้วก็มีกล่องรองเท้าวิ่งอีกสักนิดฝั่งสปาอย่าน้อยหน้าค่ะโรยกรวดลงไปให้เต็มพื้นที่แบบนี้เลย แค่เห็นพรมก็ relax ได้จากของ Spa Day เอ เอส เอ็ม อาร์ เสียงน้ำตกต้องมา ม่านมัดจุกตรงกลางต้องมี ตกแต่ง skill room ชั้นบนสุดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ออกมาหน้าตาแบบนี้เลย และทีเนี้ยตอนที่เราสร้างอยู่อะทุกคนเราลืมไปว่าบ้านหลังเนี้ยมันจะต้องมีคอมพิวเตอร์ด้วย มันจะได้สะดวกในการเล่น gameplay นะคะ mheeMEE ก็เลยเอามาเปลี่ยนในห้องนอนค่ะ จากโต๊ะแต่งหน้าเนี่ยเปลี่ยนเป็นโต๊ะเล่นคอมพิวเตอร์แทน มาดูฝั่ง cottage คอตใจกันบ้างวอลเปเปอร์ที่ใช้เราจะใช้จากของ Paranormal ตัวนี้สวยเนอะและเราก็จะเอาตู้หนังสือนะคะของ Crystal Stuff เอามาแปะไปแบบนี้หนึ่งด้าน อีกด้านหนึ่งเราก็จะใช้ตู้หนังสือตัวเดิมเลยค่ะ เอามาประกบกันแบบนี้ อยากจะทำให้เป็นห้องอ่านหนังสือห้องสมุด แล้วก็มีห้องพิมพ์ดีดโต๊ะสีน้ำตาลตัวนี้ของ Life and Death สวยมาก พิมพ์ดีดสีเขียวๆค่ะจาก Cottage Living เก้าอี้นั่งพิมพ์งานจาก Life and Death พรมก็ขอใช้จาก Life and Death ด้วยละกันค่ะ มันเข้าไวมาก ตัวผ้าม่านนะคะ เราจะเอาผักตัวนี้จาก Blooming Room Kit เอามาแปะไว้สองฝั่งเลย แล้วก็จะเอาผ้าม่านตกแต่งผนังตัวนี้จากของ Season มันดู festive ดีเนอะเอามาแปะไว้สองฝั่งแบบนี้เลยนะคะผ้าม่านก็จะใช้เหมือนชั้นล่างเลยนะคะ เป็นของ Cats and Dog ตัวนี้ เพิ่มความ cozy นะคะ ด้วยเตาเผาจาก Horse Ranch เสียง เสียงหายไปแล้ วเก้าอี้ห่มผ้าจาก Horse Ranch เหมือนกันค่ะกองหนังสือจาก Cats and Dog กระถางต้นไม้น่ารักน่ารักกระถางเล็กกระถางใหญ่เอามากองรวมกันไว้นะคะ รูปภาพหลากหลายอันบนผนัง ไม่ว่าจะใหญ่ ไม่ว่าจะเล็กจะเข้าหรือไม่เข้ากันยังไงโปะไปก่อน ปรับแต่งขนาดใหญ่เล็กจัดเรียงให้มันเข้ากันนะคะ เอาพรมมาหยุมไว้เยอะๆเลยต้นไม้อะไรก็ตามวางตามพื้นให้เยอะที่สุดฝั่งนี้ก็จะมีเทียนมีที่แปะผนัง บนโต๊ะทำงานก็จะมีหนังสือมีตะกร้าหวายมีบอร์ดไว้ทำงาน interior ของบ้านต้นคริสต์มาสที่มีสองฝั่งฝั่งหนึ่งสีแดงและฝั่งหนึ่งสีเขียวเสร็จแล้วค่ะ กลับด้านของบ้านต้นคริสต์มาสนะคะ ให้มันมาอยู่ในที่จะที่ควร ทุกคนพอเราหมุนบ้านอะเฟอร์นิเจอร์ไม่หมุนตาม แล้วเราก็เลยพยายามจะ save ล็อตนี้เพื่อแก้ไข แต่เกมค้างไปแล้วค่ะ เรากดอะไรไม่ได้เลย จะ crazy แล้วพอเราเปิดเกมเข้ามาใหม่ชั้น สาม ชั้น สี่ หายไปหมดเลย คือแทบจะขิดอะคอนเทนต์คริสต์มาสปีนี้อุปสรรคเยอะมากเกมก็คือเด้งรัวๆ save ไม่ได้ ตอนนี้เราไม่ได้กู้ save อะไรเลยนะคะ เราแต่งใหม่ค่ะทุกคน <laughs> เราสร้างใหม่ค่ะ ชั้น สาม และชั้น สี่ เราพยายามทำให้เหมือนเมื่อกี้ที่เราสร้างมากที่สุด เท่าที่เราจำได้นะคะ มันอาจจะมีอะไรแปลกตาไปก็ขอให้เข้าใจกันนิดนึงนะ ว่าจากที่ดูมา เอ๊ะทำไมคุณมีคะอัพลงแก้วแล้วมันไม่เหมือนเดิม ประสบปัญหาหนักมากจริงๆค่ะทุกคน เอาเป็นว่าเราเปิด save ใหม่เนอะแล้วเราก็ move shelf มาที่สถานที่ใหม่ใน save ใหม่ในเมืองใหม่ใน map ใหม่ ตอนนี้เราอยู่ใน map Grimmerbrook นะคะที่มากับภาคเสริม Realm of Magic ด้านใน shelf ของเราเรียบร้อยแล้ว เราจะมาทำ exterior แล้วก็ landscape กันต่อเลยค่ะ เราอยากให้ shelf ของเราเนี่ยมันมีบันไดด้วย เราเราเออเราเรายก shelf ของเราขึ้นขึ้นไม่ได้นะคะ แปลว่าเออ shelf ของเราก็ <laughs> ทุกปัญหามันมีทางเข้าเสมอดูชีวิตหมีมีไว้เป็นตัวอย่างนะคะ ไม่เป็นไรงั้นถ้าเรายก shelf ไม่ได้เราก็จะเปลี่ยนพื้นด้านหน้าก็แล้วกันค่ะ เปลี่ยนฝั่งเนี้ยให้เป็นพื้นสีดำๆแบบนี้มองไม่เห็นเพราะเป็นหิมะ <laughs> คือตอนนี้หมีมีรู้สึกท้อแท้มากในชีวิต แต่เราก็ต้องสู้กันต่อไปค่ะ คุณมีคะมาปรับสภาพอากาศหน่อย แกขึ้นไป test บ้านให้ฉันแล้วเหรอ โอ้โห เดินขึ้นมาเล่นคอมพิวเตอร์บนนี้ อย่างน้อยเราก็มั่นใจว่าบ้านหลังสีเขียวเนี่ยมันขึ้นลงได้แน่นอน คือในการจะ up ขึ้นกงขึ้นแกวอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากจะทำให้ building เนี้ยมันเสร็จสมบูรณ์เนาะ ก็ปรับสภาพอากาศให้เป็น heat wave แต่ดูเหมือนว่าจะไม่เป็นผลอะไรกดอีกสักทีนึงก็แล้วกันนะคะ โอเค ให้หิมะมันละลายประมาณนี้ก็พอ วาดพื้นออกมาสองข้างทางแบบนี้ เอาพุ่มไม้ที่ติดไฟตัวนี้นะคะ เอามาแบ่ง shelf ตรงนี้ให้มันเป็นอีกครึ่งหนึ่งให้เขารู้ว่าสองฝั่งเนี้ยคนละ shelf กันเด้อ เวิร์กหน้าบ้านตรงนี้เราจะเอาต้นคริสต์มาสมาขยายนะคะ แล้วก็แปะไว้ อีกฝั่งหนึ่งเราก็จะทำเหมือนกันเลยค่ะ แต่ว่าเปลี่ยนสีของต้นคริสต์มาส เราจะตัด trim ของบ้านด้วยสีดำแบบนี้ แล้วผนังด้านล่างสุดเราจะเปลี่ยนเป็นไม้แบบนี้ค่ะ ให้มันเหมือนเป็นลำต้นจริง ๆ ของต้นคริสต์มาสเลย เราจะเอาตัวที่แปะผนังแบบตกแต่งมาขยายขนาดขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็นำมาแปะให้มันเป็นเหมือนกระโปรงของต้นคริสต์มาสแบบนี้ อุ้ยน่ารักมาก ชั้นที่สูงขึ้นมาก็จะแปะเป็นลูกเล่นแบบนี้ แล้วชั้นบนสุดก็อาจจะเป็นอันใหญ่ มากๆอันนึงแล้วก็อันเล็กๆแบบนี้สองอัน หลังจากแปะไว้รอบๆอาคารของเรานะ มันก็จะน่ารักนุบนิบแบบนี้ ต่อไปเราจะเอาไฟดาวดวงนี้มาขยายขึ้นนะคะ ไฟตัวนี้มากับภาคเสริม Love Struck นะ เอามาแปะไปรอบๆ shelf เลยค่ะ เราต้องการดาวที่โผล่ขึ้นมาจากบนต้นคริสต์มาสนะคะ เป็นการลงจบใช่ไหม มันจะมีไฟตัวนี้อยู่ค่ะของ Parenthood นะ ชื่อไฟว่า Starry Night Night Light เราจะนำเขามาขยายให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เลยนะคะ แล้วก็หมุนเขาแบบนี้เข้าไปดูใน gameplay กันว่าจะออกมาเป็นยังไง นี่ก็จะออกมาเป็นบ้านต้นคริสต์มาสที่มีดวงดาวหมุนอยู่บนหลังคาบ้านแบบนี้เลยค่ะ bush ที่กั้นกลางตรงนี้หมีมีจะเอามากั้นไปรอบๆ shelf ด้วย เอาเขามาวางเรียงห่อ shelf เราไว้แบบนี้เลยนะ แล้วก็หาต้นคริสต์มาสแบบอื่นนะคะ เอามาขยายขึ้น แล้วก็วางไว้รอบๆ shelf แบบนี้ ด้านหลังบ้านเนี่ยเราแค่จะเอา pine tree นะคะ มาตกแต่งเป็นกอกอก็ใหญ่บ้างเล็กบ้างสลับกันไป กลับไปที่ gameplay นะคะ เพื่อที่จะเปิดเครื่องทำหิมะให้มันตกลงมาหนักๆแบบนี้เลย ได้เวลาสนุกแล้วค่ะ โซฟาตรงเนี้ยนั่งได้ แต่เตาเผาเรารู้อยู่นะ ว่ามันจุดไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันติดกับโต๊ะมากเกินไป แต่เราก็อยากได้ vibes ได้ aesthetic อะไรอย่างเงี้ย ดูทีวีได้ เดินเข้ามาเปิดตู้เย็นได้ เคาน์เตอร์โล่งๆที่เว้นไว้ ก็ไม่ทำมาทำเคาน์เตอร์ที่ของเต็มไปหมดทำกับข้าวทานได้ ไม่นั่งที่โต๊ะทานข้าวด้วยนะคะ มานั่งที่โซฟา ซึ่งโต๊ะทานข้าวเนี่ยนั่งได้แน่นอนนะคะ โซนน่ากลัวต่างๆ ของชั้นสอนบ้านฝันสีเขียวแบบ cozy โคใจเนี่ยก็ใช้ได้ทุกจุดเลยนะ คุณมีเขามา test คอมพิวเตอร์แล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้เราขึ้นมา test ไฟตรงเนี้ยก็จุดได้เหมือนกัน ตัดภาพมาดูบ้าน modern สีดำแดงบ้างค่ะ กับโฟเย่โฟใจนั่งได้สบายหรือดูทีวีสวยๆแบบนี้ก็ได้ค่ะทำอาหารในครัว modern โมใจ สีแดงดำแบบนี้สวยมากทุกคนทำได้นะคะทำไมมันไม่นั่งที่โต๊ะกินข้าวเหรอ มันมีอะไรคะคุณมีทั้งๆที่เก้าอี้ทุกตัวบนโต๊ะกินข้าวก็นั่งได้ เออฉันก็ไม่เคยเข้าใจเกมนี่เลย เดินมา test วิทยุให้แบบ automatic เลยค่ะ เพราะคุณมีเขารักในเสียงเพลง ชั้นสองตามจุดต่างๆในห้องนอนเนี่ยใช้ได้หายห่วง ห้องน้ำก็ใช้ได้ทุกจุดเลยนะคะ ขึ้นมาวิ่งบนลู่วิ่งด้านบนก็ได้ค่ะ และพอยามค่ำคืนมาถึงบ้านหลังนี้ก็จะดูเหมือนมีประกายดาวปรุงปริ้งออกมา และด้านบนต้นคริสต์มาสก็มีดวงดาวผุดขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ และเพียงแค่เราใส่ ReShade เข้าไป ทุกอย่างก็ดู cozy โคใจมากยิ่งขึ้นในบ้านหลังนี้ การสร้างบ้านคริสต์มาสในปีนี้อุปสรรคเยอะมาก ไม่ว่าจะเรื่องธุระส่วนตัวต่างๆ หรือว่าเรื่องเกมที่มันเด้งเอาเด้งเอา แถมยังเจอการ save ไม่ติด หมุนบ้านไม่ได้ในระบบเกมด้วยนะคะ และเราไม่มี mod เลยค่ะ แต่เราก็พยายามมากจริง ๆ ที่จะทำให้บ้านหลังนี้มันออกมาได้ดีที่สุด ห้องฝั่งเขียวกับฝั่งแดงคุณผู้ชมชอบห้องฝั่งไหนกันมากที่สุดคะคอมเมนต์บอกกันได้เลย เพราะทุกการรับชมของคุณผู้ชมคือความสุขของ MHEEMEE เสมอ ไม่ว่าอุปสรรคจะเยอะแค่ไหน MHEEMEE จะทำให้ได้ค่ะ Merry Christmas มีความสุขกันทั่วหน้านะคะ